สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกซีวิลนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเหตุผลที่ผมเลือกรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็หนึ่งเลยที่ผมเลือกรัฐวิสาหกิจเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเหมือนองค์กรที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างข้าราชการกับเอกชนนะครับ คือผมเองก็เนี่ยก็ชอบความเป็นเอกชนในบางอย่างนะ ก็ชอบข้าราชการ ชอบชอบความเป็นข้าราชการในบางอย่างเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยชอบการ value คนจาก performance ก็คือเหมือนถ้าคนนี้ทำงานเก่งต่อให้จะทำงานมาเพิ่งทำงานหรือทำงานมานานแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ควรจะได้รับการโปรโมทได้รับการ value คุณค่าที่ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าความเป็นข้าราชการเนี่ยมา ทำงานดีบางทีมันก็ อาจจะ ไม่ได้ผลตอบไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกับที่คาดหวังอะไรเงี้ย คือมันมีเรื่องของระบบอาวุโสมีเรื่องของ อ่า อืมอย่างอื่นๆที่แบบนั่นแหละ ที่ที่ผมมองเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้กับเราขึ้นได้อะไรเงี้ย ซึ่งผมเองก็ไม่เคยประสบ พบเจอ จริงๆหรอกนะแต่ว่า เอ่อพอมองเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าเออพอมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมก็ไม่อยากที่จะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในตรงนั้นละ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือเอกชนเนี่ย เป็นองค์กรที่แสวงหาผลกำไรอะเนาะ แต่ว่า ด้วยความที่เป็นการแสวงหาผลกำไรเนี่ยก็คือ ความ challenge ความท้าทายความกดดันมันจะไม่มีที่สิ้นสุด คือเหมือนกับว่าปีนี้บริษัทตั้ง เค พี ไอ ไว้เท่านี้ สมมุติว่าทำทะลุเป้าเลยนะ ปีหน้าบริษัทก็จะตั้ง เค พี ไอ ที่สูงขึ้นไปอีกก็จะทำให้มันก็ challenge ขึ้นไปอีกว่าจะทำยังไงถึงเป้าทำยังไงดีต้องปรับกลยุทธ์ยังไงนู่นนี่นั่นความกดดันอะไรมันก็จะค่อนข้างเยอะ แต่กลับกันในส่วนของงานข้าราชการเนี่ย เป็นการทำงานที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรเป็นการทำงานเพื่อบริการประชาชน ความกดดันหรือว่าความท้าทายต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น นะครับซึ่งมันก็ทำให้เหมือนชีวิตมันก็จะไม่เครียดอะนั่นแหละ ซึ่งสองอย่างเนี้ยผมคิดว่าถ้ามันมารวมกันแล้วมันอยู่ตรงกลางได้เป็นคำว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยผมก็คิดว่าก็ค่อนข้างดีนะเพราะว่ารัฐวิสาหกิจเองก็เป็นองค์กรที่แสวงหาผลกำไรนั่นแหละแต่ว่า หน้าที่หลักๆก็คือการ provide นะพวก facility ต่างๆให้กับประชาชนนะพวกสาธารสาธารณูปโภคนะเอาหลักๆนะ สาธารณูปโภคต่างๆให้กับประชาชนเนี่ย คือเขาก็ต้องแสวงหาผลกำไรแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบ จำเป็นที่จะต้องเยอะอะไรนะครับ เพราะว่าหลักๆก็คือต้องทำงานให้ประชาชนบริการประชาชนนะครับ มันก็จะเป็น มีความท้าทายที่มากกว่าข้าราชการแต่ก็ไม่ได้สูงเท่ากับเอกชนอะไรนะครับผมก็ชอบในตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ เงินนะครับ อืม คือ อ่า ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ย เงิน ในช่วงต้นเนี่ยมันจะน้อยนะครับ แล้วก็แต่ในช่วงต้นเนี่ยสิ่งที่เรามีแล้วเอากลับมาไม่ได้คือสุขภาพ และก็เวลานะครับ ช่วงที่ผมคิดว่าเป็นช่วงพีคของชีวิตเนาะมันก็คือตั้งแต่เราอายุยี่สิบห้า ถึง ก่อนสี่สิบ เป็นช่วงที่เรามีพละกำลังเยอะมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็มีความฝันมีเป้าหมายต่างๆที่อยากจะทำตอนที่ยังอายุไม่ถึงสี่สิบนะ ก็ตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าการอยู่รัฐวิสาหกิจเนี่ยมันจะตอบโจทย์ผมได้มากกว่าเพราะว่ามันจะมีเรื่องของเงินที่เอ่อมันทำให้เรา ได้ลองทำสิ่งที่เราอยากจะทำมีเป้าได้ทำตามเป้าหมายของเรา นะครับ อืม แล้วก็ผมก็ยอมรับได้ในส่วนของ ตอนที่เรา เกษียณไปแล้วเนี่ยเราจะไม่มีสวัสดิการไม่มีบำนาญอะไรเงี้ย ก็ผมคิดว่าผมน่าจะบริหารความเสี่ยงได้จากแผนลงทุนแผนเกษียณอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะไม่น่ามีมีปัญหาอะไร อืม นั่นแหละคือผมผมผมเสียดายสิ่งที่ไม่สามารถเอากลับมาได้ก็เลยให้คุณค่าในตรงนี้มากกว่า แต่ส่วนงานของข้าราชการเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเงินมันจะไม่เยอะนะแต่ว่า เออมันช่วงเริ่มต้นอ่ะมัน มันมันไม่ทันมันไม่ทันไม่ทันรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนหรอกอืม มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าช่วงที่เป็นช่วงพีคของเราอ่ะเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตเต็มที่อย่างที่เราอยากจะเราปรารถนาอยากจะให้อยากจะทำอ่ะอืม แต่ทั้งสองอันเนี้ย มัน อ่าทั้งข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจมันมีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะมันมันแบบ คือเริ่มต้นมาอาจจะน้อยกว่าเอกชนก็จริงนะแต่ว่าเอกชนนะครับมัน มันเหมือน มันเหมือนแบบ แรงต้นแต่มันไปผ่อนปลายอ่ะอืมคือเหมือนตอนตอนต้นเนี่ยพุ่งแซงทุกคนเลยแต่ว่าตอนปลายๆมันจะเริ่มแผ่ว ก็สักอายุเยอะๆสักสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยคือเอกชนมัน มันจะมีความแบบ รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงหน่อยคือเหมือนกับว่า ถ้าเราไม่ได้ขึ้นไปเป็นแบบอ่า ผู้บริหารระดับสูงอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เราจะโดนจ้างออกหรือตกงานได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถึงตอนนั้นนะครับค่าตัวของเอกชนเนี่ยก็จะเริ่มเยอะละ แต่ว่าถ้าเราไม่มี skill หรือแบบ อ่ามี knowledge หรือว่ามีความ specialize ในในสิ่งนั้นๆที่แบบ เป็นที่ต้องการอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสโดน lay out ออกค่อนข้างสูงเหมือนกันนี่ก็เป็นข้อ concern ที่ผมทำเอกชนแล้วผมก็เห็นนะนะว่าเออมันมีการบีบออกมันมี การแบบ เชิญออกจ้างออกอะไรเงี้ยในตอนที่เราอายุเยอะๆซึ่ง มันก็คงไม่ดีหรอก ถ้าเราจะต้องมาลาออกหรือโดนออกตกงานในตอนที่เราอายุเยอะๆ ภาระมันก็เยอะใช่ไหมล่ะ อืม แต่ถ้าอยู่รัฐวิสาหกิจเนี่ยมันก็หรือหรือข้าราชการเนี่ยมันมั่นคงมันไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่ละ คือ คือเหมือนกับว่า แรกๆน้อยเงินน้อยนะแต่ว่า ในช่วงที่เราอายุสี่สิบหรืออะไรเงี้ยที่มันมีความเสี่ยงจะถูกเลิกจ้างเนี่ยเราก็ได้รับเงินเดือนแล้วเงินเดือนตอนนั้นมันมันก็ค่อนข้างเยอะ นะ ค่อนข้างเยอะแล้วแหละแล้วก็เออมันก็ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ มันไม่เหมือนเอกชนที่โอเคแบบ มาแรกๆโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะแล้วก็อาจจะไป อาจจะไปแบบมีโอกาส ครับต้องออกจากงาน ในตอนนั้นทำให้สมมติรายได้เหลือศูนย์อย่างเงี้ยอืมแต่ แต่ถ้าอยู่เป็นข้าราชการเงี้ยก็คือได้รับเงินเดือนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับมันก็จะมาถัวเฉลี่ยกันเองอ่ะก็คือแบบเหมือนนะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อืมมันจะมาถัวเฉลี่ยกันแล้วสุดท้ายไม่ว่าจะเอกชนราชการและวิสาหกิจ มันเท่ากันหมดเลย คือคือปลายทางอะเงินหรือความสำเร็จอ่าเขาเรียก เงิน อ่ารายได้อะไรเงี้ยมันเท่ากันหมด มันต่างกันแค่ช่วงเวลาเท่านั้นเองว่า เราจะได้มีเงินเยอะๆช่วงไหนแค่นั้นเองแล้วมันตอบโจทย์กับเราหรือเปล่า ในช่วงเวลานั้นๆเพราะว่าเวลาและอายุมันเป็นสิ่งที่เอากลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้น ผมเองก็ มีเป้าหมายก็เลยนั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่ผมเลือกรัฐวิสาหกิจนะ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ